คุณผู้ชมนะครับ เนี่ยอยู่กับเกมอะไร คงรู้กันว่ามันเปิดประเทศไทยแล้ว มา เนี่ย แต่ผมลืมทำคลิปเว้ย จับปิกาจู ผมมีปิกาจูแล้วครับ เนี่ยถ้าใครยังไม่รู้วิธีจับก็ เงียบๆไว้ ใครรู้ก็เงียบๆไว้ ใครไม่รู้ก็ไปหาเอาเอง อย่าไปบอกเว้ย บอกเดี๋ยวมันจะโหดกว่าเรา นะครับ มีอยู่2ตัวผมจับงูนะครับ ชื่ออะไรไม่รู้ มันให้จับอ่ะ มันสู้กันไม่ได้เหรอวะ มันมีหนีด้วย มีถ่ายรูปด้วย อันนี้ผมก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรก ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไง อันนี้ลาตาต้าที่อะไรเนี่ย ชื่ออะไรก็ไม่รู้ อ๋อ มันมีปรับเปลี่ยน เอ้า นี่น้องผมมาได้เห็นสภาพในบ้าน เป็นยังไงล่ะ แต่ว่ามันให้จับก่อน แล้วมันมาให้จับวะ แต่ผมจะเลือกงู จะไม่เลือกลาตาต้าเลยนะ มา ให้ เอาโยนไปใช่ปะล่ะ โอ้ มันมีหลบ มันมีซิกแซก มันมีซิกแซก ได้ มัน โดนละ แต่ว่าจะจับได้ไม่ได้นี่อยู่ที่ดวง ตอนนี้ทางบ้านผมเสียงดังขอโทษด้วย อ้าว จับได้ปะ ก็ช่า ได้แล้ว ลิง ติ๊กถูกไปเลยครับ มันจับได้อีกตัวหนึ่งด้วยเหรอ ลาตาตา จับง่ายนะครับ จริงๆมันไม่ได้จับยาก ทีสองทีก็ได้ละ แต่เสียดายผมไม่ได้ทำคลิปจับปิกาจู แล้วกูก็จะไม่ให้ดูด้วย <laughs> ไปจับกันเอาเองละกัน ไอ้หนู ไง level up level 2แล้วเว้ย ได้โปเกมบอล โอ้โห ตรงนั้นมียิมว่ะ อะไรวะนะ อ๋อ ต้องเวล5ก่อน เดี๋ยว ปิกาจู power up อัพ ผมจะอัพปิกาจูให้เทพๆเลยครับ ปิกาจู แต่ว่ามันสู้กันยังไงวะ สู้ไม่เป็น ถ้าเห็นอะไร ถ้าเห็นหน้าจออะไรผมก็ขอไปด้วย มันเป็นแชทกลุ่มของเพื่อน กูปิดแป้งเลย8 ชั่วโมง กูจะเล่นเกมนะครับ พี่น้องครับ อย่าเพิ่งมากวนครับ นี่ครับดูชุดผม งอหล่อเลยครับหล่อเลย แล้วยิมแต่ละยิมนี่โคตรไกลอ่ะ นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย อาจจะได้ยินเสียงฟิล์มฟิลแฮปปี้ชแนลอะไรของน้องผมครับ <sighs> ต้องเดินทางไกลจังวะ เดี๋ยวตอนเย็นนี้ผมอาจจะ cast เองนะครับ เกี่ยวกับว่า จะมาจับโปเกมอน จะมาตีโปเกมอนตียิม นี่เป็นระบบยิม อยู่ไกลจังวะ วัดดอนแก้ว อ๋อ คือผมต้องไปวัดดอนแก้วถึงจะจับได้ประมาณนั้นแหละ เริ่มเก็ตละ โอเคครับ แค่นี้เลยครับ เดี๋ยวจะ อัพลง YouTube เลย YouTube ก็มันไม่รู้ว่าจะแค่อะไรครั้งแรก จู่ๆคิดจะเปิดก็เปิดนะโปเกมอนนี่ ไม่บอกเขาเลยตัวเองอะจะเปิดก็เปิด โอเคครับ แค่นี้แหละ บายบี